อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับสวัสดีครับแฟนคลับเลขนำโชคสิบสองราศีครับ ขออภัยนะครับวันนี้มาช้าเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์ไปทำบุญตามวัดต่างๆนะครับเอาหนังสือสวดมนต์ไหว้พระไปถวายพระท่านนะครับ นะก็ขากลับเมื่อวานว่าจะรีบกลับมาทำคลิปเจอรถเกิดอุบัติเหตุถูกชนห้าคันรวดนะครับ ที่ถนนรังสิตนครนายกขาเข้านะครับคลองแปด ก็ทำให้เสียเวลาทำคลิปช้าหน่อยครับนะ ต้องขออภัยด้วยมาช้ายังดีกว่าไม่มานะใครลองดูแล้วกันเสือซื้อลอตเตอรี่ อุดหนุนรัฐบาลนะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนนะครับเป็นไงครับสงกรานต์เที่ยวกันสนุกสนานดีไหมนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีรักษาประเพณีไทยนะครับรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ นะเป็นวันแห่งความสุขวันของครอบครัวพ่อแม่ลูกนะมีโอกาสได้พบเจอกันสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับ ระหว่างญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะพ่อแม่ นะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขปีใหม่นะครับก็ขอเฮงๆนะครับ ต้อนรับปีใหม่ด้วย โชคก้อนใหญ่ก็แล้วกันนะครับ <laughs> ลองดู ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับเลขเด่นๆทางโหราศาสตร์ก็มีหนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยนะครับเลขพวกนี้เป็นเลขที่มีกำลังนะ แต่ไม่รู้ตัวไหนจะประกบกับตัวไหนลองไปดูแล้วกันนะครับนะบางทีอาจจะ เลือกตัวผิดก็ได้นะครับ ก็ถ้ามีงบน้อยก็เลือกเฉพาะตัววงกลมหรือซื้อน้อยๆนะครับนะซื้อลอตเตอรี่อุดหนุนรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะได้มีเงินมาพัฒนาประเทศนะครับ เพราะช่วงที่ผ่านมาประเทศชาติเจอปัญหาเยอะปัญหาเศรษฐกิจปัญหาโควิดนะเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นดีก็ขอให้ระมัดระวังในการใช้เงินนะครับ อะไรที่ไม่เสี่ยงก็อย่าไปสุ่มเสี่ยงมากเกินไปนะครับเอาแค่ลุ้นๆพอสนุกสนุกนะครับอย่าไปเอาเป็นเอาตายนะครับบางคนหมดเนื้อหมดตัวนะทุ่มหวังรวย กลับจนนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับ นะ ผมเล่นนิดๆหน่อยๆพอเป็นกระแสนะครับพอได้ลุ้นกับเพื่อนนะ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเฮงๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ